สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KAEYAA สาวเหนือสโลว์ไลฟ์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะมาพูดเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานะคะ หรือ COVID-19 นะคะ เก๋จะมาพูดเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านอาการติดเชื้อและก็วิธีการป้องกันโรคนะคะ ซึ่งข้อมูลนะคะบางส่วนเก๋นำมาจากเว็บไซต์นะคะ BBC News ไทยนะคะ อาการของการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ระบุว่าผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาจะมีอาการเริ่มแรกคือ มีไข้ตามด้วยอาการไอแห้งๆ หลังจากนั้นราว1สัปดาห์จะมีปัญหาหายใจติดขัด ผู้ป่วยอาการหนักจะมีอาการปอดบวมอักเสบร่วมด้วย หากอาการรุนแรงมากอาจทำให้อวัยวะภายในล้มเหลวได้ค่ะ สำหรับการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 นะคะ ปัจจุบันยังไม่ทราบชัดเจนว่าเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 นะคะ แพร่กระจายจากคนสู่คนได้อย่างไร แต่จากการวิจัยเชื้อไวรัสชนิดคล้ายกันนะคะ จะมีการแพร่ผ่านทางละอองของเหลว หรือออกมาจากการไอและการจามค่ะ ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดนะคะ จากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะ ก็คือเราสามารถป้องกันตัวเองจากไวรัสที่ติดต่อทางระบบทางเดินหายใจทุกชนิดนะคะ ได้ด้วยการล้างมือ เลี่ยงการเข้าใกล้คนที่ไอหรือจาม และพยายามอย่าสัมผัสใบหน้าดวงตา จมูกและปากค่ะ เก๋ขอแนะนำวิธีป้องกันเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเรานะคะจะออกไปในที่ชุมชนนะคะ เราควรจะสวมนะคะ หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เพื่อการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 นะคะ เพราะเราออกไปข้างนอกนะคะ เราอาจจะได้สัมผัสกับคนที่ติดเชื้อ หรือว่ามีอาการไข้และไอจามด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เก๋ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์หมอพยาบาลทุกคนนะคะ ในการรักษาผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ COVID-19 นะคะ ให้หายป่วยโดยเร็ว และเก๋ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ด้วยความห่วงใยจากช่อง KAEYAA สาวเหนือสโลว์ไลฟ์ วันนี้เก๋ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย